สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับผม สวัสดีตอนบ่ายๆสายๆนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้อัพเมื่อไหร่ ต้องลองดูนะครับ ในระบบ YouTube ตอนนี้โทรศัพท์พังไปเลยนะครับ เมนบอร์ดชำรุดเสียหายไปหมดเลยนะครับ ต้องกู้ต้องอัพข้อมูลบังเอิญไปล้างก่อนนะครับ ล้างเครื่อง แล้วก็ไม่ได้สำรองไฟล์เอาไว้นะครับ ข้อมูลเก่าๆทั้งลงทั้งไลน์หายเกลี้ยงเลยนะครับ ก็ใช้เครื่องใหม่นะครับ ตอนนี้ใช้เครื่องใหม่ ก็กำลังดูอยู่นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวลองลงสักหน่อยนะครับ แต่ว่าสตรีมสดไม่ได้นะครับตะกี้ทดสอบแล้ว ลองสตรีมสดลองดูนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องหาวิธีการกันต่อไป ถือว่าเป็นการทดสอบกันแล้วกันนะครับ เอาเศียรโตมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ วาระที่อยู่ในมือนี้เป็นวาระ 2503 เลยนะครับผม วาระ 2503 นี่นะครับผม 2503 เป็นพิมพ์เศียรโตนะครับ เนื้อเก่ากึกมันอยู่ในซีลครับ ต้องขออภัยมันอาจจะสะท้อนแสงบ้างเนาะ นี่ครับ ก็ไม่รู้จะเป็นแสงแบบไหนชัดหรือไม่ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เท่ากับการเริ่มใหม่เลยผม นี่นะ นี่ครับ เนื้อจะเป็นเนื้อพายเยอะนะครับ แล้วก็ยุคนี้ก็เริ่มมีเป็นสายแร่มาแล้วนะ หลังจะเรียบ หน้าตาเขาจะเป็นไม่ค่อยสวยหรอก ไม่ค่อยสวยจะเป็นหน้าเข้มๆนะครับ หน้าเข้มๆนะครับ นี่เลยนะครับ ต่อจากยุคนี้มันก็จะมาเป็นยุคนี้นะครับผม นี่ครับ หน้าเดียวกันนะ หน้าใกล้เคียงกันนะครับผม นี่ครับ ที่อันนี้จะอยู่ใน น่าจะอยู่ในชุดห่อผ้านะครับผม 2503 2504 5 6 มานะครับ นี่ครับ ยังเนื้อพายเยอะอยู่เลยนะครับ น่าจะเป็นบล็อกหินมิดโกนนะครับ แต่กี้เป็นบล็อกไม้นะ ชุดนี้ที่เคยเอาให้ดูแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนที่ถามมาอยากจะได้กระดูกพายที่เขาติดอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ถือว่าเป็นการทดสอบไปด้วยนะครับ นี่นะครับ 2503 มาถึง 456 ก็มาต่อยุคนี้นะครับผมนี่ ยุคนี้นะครับ สังเกตนะครับ จะยังไม่มียันนะครับ ยังไม่มียันนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นยุคยางนาครับ 2506 ถึง 2508 นะครับ ที่เอายางนามาเคลือบนะครับ จะเริ่มเป็นเนื้อดินแล้วนะครับ เป็นเนื้อดินเข้ามาร่วมด้วยนะ นี่ครับ เนื้อดินองค์เป้งๆนะครับ องค์เป้งๆ ตัวนี้ก็จะเริ่มมาเป็นกระดูกพายครับผมที่ใครๆที่ถามมาเนาะ ดูพายลองดูนะครับ แสงไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ผม จัดระบบจัดอะไรไม่ได้เลยครับตัวนี้ <laughs> ต้องเริ่มใหม่ครับ ต้องดูนะครับ เดี๋ยวต้องลองดู พออัพเข้าไปแล้วเขา จะเป็นยังไงนะ อันนี้กระดูกพายครับผม สุดจัด นี่ครับกระดูกพายครับกระดูกพาย แสงไม่รู้เป็นอย่างไร เสียงไม่รู้เป็นยังไงเพื่อนลองทักด้วยนะ ผมไปเอาตัวซัมซุงนะครับ ตัวซัมซุงอะไรนะ S23 Series Plus นะครับ ลองมาใช้ดูนะครับ มันอื่นก็มัน ความจำมันน้อยนะ หนานะครับหนานะครับตัวนี้นะ นี่ครับ 2506 มาถึง 8 นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ในอีกช่วงหนึ่งช่วง 15 มันก็จะมาเป็นพวกนี้นะ นี่ครับผม แต่ก็จะมีพิมพ์โบราณอยู่นะ พิมพ์โบราณนะครับ ที่เป็นพิมพ์พวกพิมพ์ใหญ่ๆนี่นะ พิมพ์ใหญ่ๆนี่พิมพ์โบราณนะครับ ก็จะเชื่อมต่อยุค 2506 มาเหมือนกันนะครับ ต่อนี่เลยครับ 2506 เลยนะครับ เนื้อดิน เนื้อผงใบลานนะครับ ผงกะลาอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นแร่สัตตนาเคก็ยังพอเห็นแล้วก็เนื้อไผ่ดำนะครับ เริ่มจะมียันนะครับ 2506 7 8 มาถึง 2510 นี่ครับผม นี่นะ 82 เริ่มมีแล้วครับ อันนี้จะเข้าสู่ 15 นะครับ ก็ไล่ย้อนหลังไปปลุกเสก3ไตรมาสมันก็จะเป็น 12 ประมาณนั้นนะครับผม นะ นี่ครับเนื้อก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเริ่มมี เป็นเนื้อว่านเนื้ออะไรเข้ามาผสมนะครับ ตัวนี้ดูดแม่เหล็กติดนะครับ เป็นเนื้อไผ่ดำเนื้อ กระยาศาสตร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นยันน่าจะเป็นยัน3อยู่นะ เป็นวาระของเขาเนาะยัน3ครับ ยัน5นี่ยัน5ครับผม 12 13 14แล้วก็มา15 15ก็จ๋าเลยครับ เป็นเอกลักษณ์พิมพ์ของเขาโดดเด่นนะครับ เพราะ ใช้บล็อกนี้นะครับ นี่ครับบล็อกเดียวมีอันเดียวพิมพ์เดียวนะครับบล็อกนี้ตัวนี้สวยแชมป์เลยนะครับเอาไปประกวดครับตัวนี้สวยสวยมากๆนะครับ ติดประกวดติดแน่ครับไม่เหลือ นี่ที่หนึ่งด้วยการันตีได้เลยสวยมากๆนะครับ ตรงนี้บอลเต็มบอลสวยค่อยๆจับ อันนี้เป็น15นะครับผม15รวมทางตัวนี้ด้วยนะครับ15นะครับ เอาให้เพื่อนๆได้เห็นนะที่ถามมาก็ตะกระดูกพายมันก็จะมีอยู่ครับ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะว่ามันลงไปนานแล้วครับ ก็ต้องไปย้อนดูเก็บเลี่ยมมั่งอะไรมั่งหลายอย่างครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับ ก็ ปิดเทอมก็เพิ่งปิดไปเมื่อ 31 นี่แหละเพื่อนๆ เพิ่งปิด 31 นี่เองนะครับประชุม เรื่องของงบประมาณเรื่องของ ผลการปฏิบัติงานและก็ประเมินความชอบอะไรต่างๆนักเรียนปิดเทอมนะครับครูไม่ได้ปิดเทอม นี่ครับหลังเรียบเป็น15ครับตัวนี้เป็นเนื้อธรรมชาติมากๆนะครับก่อนที่เป็นเนื้อ หลังๆยุคท้ายนะเพราะว่าดูเนื้อเก่านะครับแต่แรงนะครับแรง แม่เหล็กดูมีไผ่ดำมีน่าจะมีสัตตนาคีร่วมด้วยแหละ นะครับดูนี่นะสวยนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวลองพิสูจน์ติดหรือเปล่า นี่ครับติดนะ ติดแข็งแรงมากครับติดแข็งแรงมากติดแข็งแรงมากนะครับ ผมแม่เหล็กติดนะครับ แข็งแรงแข็งแรง นี่นะ ครับ พวกนี้ก็ติดนะพวกนี้ก็ติดเหมือนกันนี่ครับ จะติดมากติดน้อย นี่ครับ ก็ เอามาลองดูครับผมแล้วก็ผมก็จะไปตามดูภาพดูอะไร แล้วก็ มันจะมียุคท้ายๆนะ ที่เขา เป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะ เชื่อมต่อยุคเหมือนกันครับ 2568 มันจะขึ้นมาพิมพ์นี้ด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้มันไม่มีละมาหมดไป15ครับ1ถึง15ก็หายนะครับสำหรับพิมพ์นี้ นะครับที่มีพลอยนะครับพลอยก็จะเข้ามา 2506 นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นซุ้มคู่แบบนี้มันก็จะมีเป็น เศียรเล็กด้วยนะครับแต่คนไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดู นะ นี่ครับก็เลี่ยมเก็บไว้เอาไว้ดูครับผม ลองดูนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะดูว่าเขาจะอัพได้ไหมแล้วก็กำลังแก้ สตรีมสดอยู่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับผม ก็ สำหรับการจัดส่งวัตถุมงคลนะครับก็หลายคนก็ต้องขออภัยจริงๆครับมันพังครับเครื่องพังมันก็ไปดูข้อมูลไม่ได้ เบอร์โทรก็หายอะไรก็หายนะครับที่ต้องรอกันละครับต้องรอกู้ข้อมูลได้บ้างไม่ได้บ้างก็ลองดูแล้วก็ได้ขึ้นมาหน่อยแล้วครับผม ก็ไปใช้กำลังภายในให้น้องที่เขาเก่งๆก็ดึงข้อมูลเข้ามาแต่ว่าข้อมูลบางส่วนครับอย่างเช่นหน้าพระอะไรที่เพื่อนๆอยากได้เนี่ยผมก็ไม่เจอเลยครับไม่เห็นเลย ก็ต้องรอตอบกลับมาแล้วผมก็ต้องถามไปอย่าว่ากันนะครับผมต้องขออภัยน้อมรับทุกประการนะครับผม รวมท่าน หลวงพี่ด้วยนะครับท่านพระอาจารย์นะครับก็ จะส่งน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละวันนี้ไม่ได้นอนหรอกผมว่านะคืนนี้ ก็จะจัดการให้แล้วเสร็จเพราะพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปสกลนครแล้วครับไป ปฏิบัติอะไรสักหน่อยเนาะ ปฏิบัติธรรมอะไรสักหน่อยครับผมเพื่อนๆ โอเคนะครับผม ลองดูนะครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปบ้างนะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ขอโทษขออภัยทุกประการก็แล้วกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ขอบารมีแห่งหลวงปู่ทิม อิสริโก ได้ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทุกคนนะครับ มีความสุขทุกทิวาราตรี อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ บุญรักษาครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อครับผม โอเคครับผม พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ